เป็นอันยังไม่อันเสร็จสิ้นนะครับ พี่ก็ถ่ายใหม่นะครับ <laughs> ขอโทษ <laughs> นี่พี่ก็ถ่ายใหม่นะครับ ขอโทษนะน้องๆ น้องๆหนูๆพี่ขอโทษนะครับ <coughs> เดี๋ยวพี่จะเป็นคนถือแหวนนี่นะครับ อุ้ย เหี้ย เดี๋ยวพี่จะมากินอันนี้ให้ดูนะครับ อุ้ย อร่อยครับ ไป อือฮึ เป็นปลาหมึกครับ น้ำเป๊ปซี่ครับ แล้วก็มีน้ำเป๊ปซี่แล้ว ตอนนี้เวลา 1:19 น.ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของ คุณ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของ คุณรู้ทุกอย่างในของแสนแสบนะครับ ประภากรว่องไวนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย